จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญต่อภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทย ในปีที่ผ่านมา จังหวัดภูเก็ตประสบปัญหาการจราจรติดขัด โดยเฉพาะถนนเทพกระษัตรี ซึ่งเป็นเส้นทางหลักเพียงสายเดียวที่ใช้ในการเดินทางเชื่อมโยง ระหว่างท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต และพื้นที่ทางด้านเหนือของเกาะภูเก็ต กับตัวเมืองภูเก็ต และแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ทำให้ไม่สามารถรองรับปริมาณจราจร โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนเช้าและเย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งในการเดินทางเชื่อมโยงระหว่างฝั่งกะทู้และฝั่งป่าตอง จะใช้ถนนพระบารมีเป็นเส้นทางหลัก ซึ่งมีปริมาณจราจรติดขัด เส้นทางมีความลาดชันและคดเคี้ยว จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชน นักท่องเที่ยว รวมทั้งภาคเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดภูเก็ตในระยะยาว กระทรวงคมนาคมจึงได้มอบหมายให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยดำเนินงานโครงการทางพิเศษจังหวัดภูเก็ต สอง ระยะ ได้แก่ ระยะที่ หนึ่ง ช่วงกะทู้ ป่าตอง ระยะทาง สามจุดเก้าแปด กิโลเมตร และระยะที่ สอง ช่วงเมืองใหม่ เกาะแก้ว กะทู้ ระยะทาง สามสิบจุดหกสอง กิโลเมตร รวมระยะทาง สามสิบสี่จุดหกศูนย์ กิโลเมตร เพื่อเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต ตัวเมืองภูเก็ต และหาดป่าตอง ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในภาพรวมของจังหวัดภูเก็ต แนวเส้นทางและรูปแบบโครงการ ระยะที่ หนึ่ง ช่วงกะทู้ป่าตอง เริ่มต้นจากถนนพระเมตตาในพื้นที่ตำบลป่าตอง มุ่งไปทางทิศตะวันออก เป็นทางยกระดับข้ามถนนพิสิทธิ์กรณี ถึงเขาหน้าเกิด ระยะทาง ศูนย์จุดเก้า กิโลเมตร จากนั้นจะเป็นอุโมงค์ ระยะทาง หนึ่งจุดแปดห้า กิโลเมตร ลอดใต้เทือกเขาหน้าเกิด และเป็นทางยกระดับ ระยะทาง หนึ่งจุดสองสาม กิโลเมตร ผ่านด่านเก็บค่าผ่านทาง จนบรรจบกับทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สองเก้า หรือถนนพระบารมี รวมระยะทางทั้งสิ้น สามจุดเก้าแปด กิโลเมตร โดยโครงการมีทางขึ้นลงสองแห่ง ที่ถนนพระเมตตา และที่จุดตัดทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สองเก้า ออกแบบเป็นทางพิเศษขนาด สี่ ช่องจราจรต่อทิศทาง สำหรับรถยนต์ สอง ช่องจราจร และรถจักรยานยนต์ สอง ช่องจราจร แนวเส้นทางโครงการระยะที่ สอง ช่วงเมืองใหม่ เกาะแก้ว กะทู้ เริ่มต้นบริเวณทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สองหก ไปทางทิศใต้ ผ่านป่าบางขนุน ตัดทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สามหนึ่ง บริเวณบ้านพรุสมภาร ตัดทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สามศูนย์ บริเวณบ้านดอน ตัดทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สองห้า บริเวณบ้านม่านิก แล้วลอดใต้เทือกเขากำมะลา เข้าสู่บ้านกะทู้ ตำบลกะทู้ เพื่อเชื่อมต่อทางพิเศษสายกะทู้ป่าตอง และยังเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สองสี่ โดยแยกออกบริเวณทางแยกต่างระดับม่านิก สอง ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตัดทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สามศูนย์ บริเวณบ้านเกาะแก้ว สิ้นสุดที่ทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สองสี่ บริเวณพรีเมียมเอาท์เล็ต ระยะทางรวม สามสิบจุดหกสอง กิโลเมตร ออกแบบเป็นทางพิเศษระดับดินขนาดสี่ช่องจราจร มีการออกแบบถนนบริการฝั่งละสองช่องจราจร ช่วงผ่านพื้นที่เขากำมะลา เป็นรูปแบบอุโมงค์คู่ ส่วนช่วงแนวเส้นทางที่ผ่านเมืองกะทู้ จะออกแบบเป็นทางพิเศษยกระดับขนาดสี่ช่องจราจร โครงการระยะที่หนึ่ง จัดเก็บค่าผ่านทางด้วยอัตราคงที่ Flat Rate ส่วนโครงการระยะที่สอง จัดเก็บค่าผ่านทางตามระยะทาง โดยจุดที่เป็นขาเข้าจะถูกออกแบบให้เป็นแบบ Multi-Lane Free Flow และจุดที่เป็นขาออกจะมีด่านควบคุมที่มีช่องเก็บค่าผ่านทางแบบ Single Lane เอ็ม ที ซี และระบบอัตโนมัติ อี ที ซี Easy Pass ด่านเก็บค่าผ่านทางของโครงการประกอบด้วยด่านขาเข้าและขาออกจำนวน แปด จุด การร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน หรือ พี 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 โครงการทางพิเศษจังหวัดภูเก็ต เปิดโอกาสให้เอกชนได้นำความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ มาร่วมในการพัฒนาและบริหารจัดการโครงการ โดยเอกชนรับผิดชอบการก่อสร้างงานระบบจัดเก็บค่าผ่านทาง งานระบบควบคุมจราจร และเป็นผู้ดำเนินการและบำรุงรักษาโครงการ ส่วนการทางพิเศษรับผิดชอบการก่อสร้างงานโยธา ค่าลงทุนและค่าใช้จ่ายทั้งหมดของโครงการประกอบด้วย โครงการทางพิเศษจังหวัดภูเก็ตระยะที่หนึ่ง ค่าก่อสร้างงานโยธา เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ค่าก่อสร้างงานระบบจัดเก็บค่าผ่านทางและระบบควบคุมการจราจร เจ็ดร้อยสิบสอง ล้านบาท ค่าควบคุมงานก่อสร้าง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินและชดเชยสิ่งปลูกสร้าง ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท โครงการทางพิเศษจังหวัดภูเก็ตระยะที่สอง ค่าก่อสร้างงานโยธา สองหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท ค่าก่อสร้างงานระบบจัดเก็บค่าผ่านทางและระบบควบคุมการจราจร หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาท ค่าควบคุมงานก่อสร้าง หกร้อยสี่ ล้านบาท ค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินและชดเชยสิ่งปลูกสร้าง สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการและบำรุงรักษาโครงการรวม สามสิบ ปี สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านบาท โครงการระยะที่หนึ่ง จัดเก็บค่าผ่านทางด้วยอัตราคงที่ในปีเปิดให้บริการ กำหนดให้มีค่าผ่านทางสำหรับรถจักรยานยนต์ สิบห้า บาท รถยนต์ สี่ ล้อ สี่สิบ บาท รถยนต์ หกถึงสิบ ล้อ แปดสิบห้า บาท และรถยนต์มากกว่า สิบ ล้อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท สำหรับโครงการระยะที่สอง จัดเก็บค่าผ่านทางตามระยะทางในปีเปิดให้บริการ มีอัตราแรกเข้า รถยนต์ สี่ ล้อ สี่สิบ บาท รถยนต์ หกถึงสิบ ล้อ แปดสิบ บาท และรถยนต์มากกว่า สิบ ล้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และค่าผ่านทางต่อระยะทาง หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ สาม บาท และ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ ต่อกิโลเมตร ตามลำดับ ซึ่งจะมีการปรับค่าผ่านทางทุกๆ ห้า ปี คาดการปริมาณจราจรที่จะมาใช้โครงการในปีเปิดให้บริการ ปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบสาม จำนวน หกหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบหก คันต่อวัน และในปีที่ สามสิบ ปี สองพันหกร้อยสาม จำนวน สองแสนห้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก คันต่อวัน โดยมีรายได้ของโครงการรวม สามสิบ ปี เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม จากผลการศึกษาพบว่า โครงการมีความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ โดยมีอัตราผลตอบแทนด้านเศรษฐกิจ ร้อยละ สิบแปดจุดแปดห้า และมีอัตราผลตอบแทนด้านการเงินของโครงการ ร้อยละ หนึ่งจุดแปดสอง นอกจากนี้ยังได้มีการศึกษาเรื่องการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ที่มีความเหมาะสมต่อโครงการ เช่น การพัฒนาพื้นที่โครงการให้เป็นจุดพักรถ โดยจะศึกษารูปแบบการใช้พื้นที่ รูปแบบของธุรกิจที่จะก่อให้เกิดรายได้ พร้อมทั้งจัดทำแบบเบื้องต้นเชิงหลักการ หรือ Conceptual Design ของการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ แผนการดำเนินงานโครงการ โครงการระยะที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออนุมัติให้การทางพิเศษดำเนินโครงการ คัดเลือกผู้ควบคุมงานและผู้รับจ้างก่อสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก่อสร้างโครงการ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เปิดให้บริการ โครงการระยะที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขออนุมัติให้การทางพิเศษดำเนินโครงการ และจัดทำ Detail Design รวมทั้งคัดเลือกผู้ควบคุมงาน และผู้รับจ้างก่อสร้าง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ก่อสร้างโครงการ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เปิดให้บริการ สำหรับการร่วมลงทุนกับเอกชน ในส่วนของงานบริหารจัดการและบำรุงรักษา หรือ โอ แอนด์ เอ็ม โครงการทั้งสองระยะมีแผนดำเนินงาน ดังนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เสนอโครงการตามขั้นตอนพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัดเลือกเอกชน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ก่อสร้างระบบจัดเก็บค่าผ่านทาง ระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจร งานบริหารจัดการและบำรุงรักษาทั้งสองระยะ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เปิดให้บริการ รวมทั้งจัดเก็บค่าผ่านทาง และงานบริหารจัดการและบำรุงรักษา โครงการทางพิเศษจังหวัดภูเก็ต ระยะที่ หนึ่ง ช่วงกะทู้ป่าตอง และระยะที่ สอง ช่วงเมืองใหม่ เกาะแก้ว กะทู้ นับเป็นทางเลือกในการเดินทาง ที่จะช่วยบรรเทาปัญหาการจราจร รวมทั้งเป็นการเพิ่มศักยภาพ ด้านการคมนาคม และแก้ไขปัญหาการจราจรในจังหวัดภูเก็ต ให้เกิดความสะดวกและปลอดภัยต่อผู้เดินทาง อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ พร้อมผลักดันให้จังหวัดภูเก็ต เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว การศึกษา นวัตกรรมบริการ ในระดับมาตรฐานนานาชาติ และการพัฒนาที่ยั่งยืน องค์กรนวัตกรรมเพื่อการเดินทาง และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น Innovation for Better Drive and Better Life.